ดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้พามาชมต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนนท์นะคะไซส์เข่งเบอร์เบอร์สี่นะคะเข่งเบอร์สี่ชุดนี้นะคะไซส์ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปนะคะต้นพันธุ์ไซส์กระโดงทั้งหมดเลยต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกนะคะต้นพันธุ์ชุดนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปเลยนะคะกระโดงทุกต้นสวยงามทุกต้นเลยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะชุดนี้เข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเข่งเบอร์สี่นะคะกระโดงนะคะกระโดงพุ่มสวยกระโดงพุ่มกว้างนะคะลำต้นโตแบบนี้กันเลยนะคะเข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะเข่งละ หนึ่งพัน บาทนะคะเข่งละ หนึ่งพัน บาทลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะหนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งเข่งหนึ่งกล่องไปรษณีย์นะคะใส่ได้ แปดเข่งนะคะหนึ่งกล่องไปรษณีย์ใส่ได้แปดเข่งหนึ่งคันกระบะรั้วนะคะใส่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเข่งนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับชุดนี้หนึ่งร้อยเข่งนะคะเราแถมยี่สิบเข่งนะคะหนึ่งร้อยเข่งแถมยี่สิบเข่งส่งฟรีทั่วไทยนะคะหนึ่งร้อยเข่งนะคะแถมยี่สิบเข่งส่งฟรีทั่วไทยสำหรับหมอนทองนนท์นะคะไซส์เข่งเบอร์สี่นะคะเข่งเบอร์สี่หนึ่งเมตรแปดขึ้นไปกระโดงสวยๆพุ่มสวยๆลำต้นสวยๆตรงๆตรงๆกันแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยเข่ง ให้ฟรียี่สิบเข่งนะคะแถมฟรียี่สิบเข่งหนึ่งร้อยเข่งแถมยี่สิบเข่งนะคะลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งร้อยเข่งอีกยี่สิบเข่งลูกค้าได้ฟรีไปเลยแล้วแถมส่งฟรีทั่วไทยนะคะส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะสำหรับชุดนี้หนึ่งร้อยเข่งแถมยี่สิบเข่งส่งฟรีทั่วไทยนะคะเฉลี่ยตกเข่งละไม่ถึง หนึ่งพัน บาทตกเข่งละเจ็ดร้อยบาทเองนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะไม้ชุดนี้ไม้สวยมากนะคะหมอนทองนนท์กระโดงพุ่มสวยนะคะลำต้นโตโคนต้นอวบกันแบบนี้เลยนะคะพุ่มเตี้ยสวยๆทุกต้นเลยนะคะสำหรับหมอนทองนนท์ชุดนี้นะคะหนึ่งร้อยเข่งนะคะแถมยี่สิบเข่งส่งฟรีทั่วไทยนะคะสวยมากนะคะใบนี่เฮาวับเลยนะคะหมอนทองนนท์ของเรานะคะลูกค้าที่สนใจนะคะไม้ชุดนี้เตรียมพื้นที่ไม่พร้อมสามารถโอนจองได้นะคะโอนจองไว้ปลูกปีหน้าได้เลี้ยงดูให้ฟรีปีหน้าลูกค้าจะได้ไม้ชุดไซส์สวยชุดไซส์ที่โตกว่านี้เยอะเลยนะคะอีกตั้งหลายเดือนนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะหมอนทองนนท์ลูกเขียวเปลือกบางผลกลมผลโตนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทหนึ่งร้อยเข่งแถมยี่สิบเข่งส่งฟรีทั่วไทยถึงบ้านนะคะสนใจก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะหมอนทองนนท์เข่งเบอร์สี่นะคะหนึ่งเมตรแปดขึ้นไปนะคะไม้กระโดงสวยๆแบบนี้ทุกเข่งไม่มีเข่งไหนไม่สวยสำหรับชุดนี้นะคะหมอนทองนนท์นะคะสวยมากนะคะลูกค้าไม้สวยมากชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในให้ลูกค้าดูกันนี่ลูกค้าดูนะคะโคนต้นแบบโตๆกันแบบนี้เลยนะคะ ไม้นี่สวยแบบนี้พุ่มนี่สวยแบบนี้กันเลยทุกต้นเลยทุกเข่งเลยนะคะ หมอนทองนนท์ชุดนี้นะคะ สนใจก็ add ไลน์ได้เลยนะคะ สั่งซื้อทางไลน์ได้เลย หรือว่าลูกค้าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปเลย ไม้สวยๆกันแบบนี้เลยนะคะ สวยทุกเข่งสวยทุกต้นนะคะ หมอนทองนนท์เข่งเบอร์สี่นะคะหนึ่งเมตรแปดขึ้นไปนะคะหนึ่งร้อยเข่งส่งฟรีทั่วไทยแถมยี่สิบเข่งหนึ่งร้อยเข่งแถมยี่สิบเข่งส่งฟรีทั่วไทยนะคะ โปรโมชั่นแบบนี้หาหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ไม้สวยพุ่มสวยกระโดงสวยๆแบบนี้กระโดงพุ่มสวยๆกระโดงพุ่มกว้างแบบนี้นะคะ เข่งละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเฉลี่ยแล้วหนึ่งร้อยเข่งแถมยี่สิบเข่งเนี่ยนะคะส่งฟรีทั่วไทยตกเข่งละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เข่งละไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลย หกเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้หรือว่าโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะ บริการส่งทั่วไทยถึงบ้านทุกพื้นที่นะคะ